เริ่มต้นครั้งแรกแค่รายได้เสริมนะคะ แต่ตอนนี้เนี่ยเป็นรายได้หลักที่เลี้ยงครอบครัวได้จากซาลาเปา และซาลาเปาวันนี้เนี่ยสอนให้เราเรียนรู้ชีวิตอีกมากมาย ที่เห็นชัดๆก็คือเป็นคนที่มีความภาคเพียรและเตรียมพร้อมกับโอกาสอยู่เสมอ พอจุดนั้นปั๊บเนี่ยพี่เริ่มคิดการใหญ่ อยากทำแบบแฟรนไชส์อยากจะมีสาขามากๆนะคะ แล้วก็กู้หนี้ยืมสินมาด้วย เรามองว่าเมื่อทำมากแล้วคงได้มาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยไม่เป็นอย่างที่คิดเลย เมื่อสามปีที่แล้วเราตัดสินใจ หยุดทำธุรกิจที่ใหญ่ขนาดนี้ ลดจำนวนคนลงและพี่เริ่มทำงานด้วยตัวเองมากขึ้น กลับรู้สึกว่ามีความสุข ไม่ต้องปวดหัวกับเรื่องของบุคลากรบุคคล เรื่องต้นทุน เรื่องกระแสเงินสด มีความเป็นอยู่ที่ง่ายขึ้น มีเวลาเหลือที่จะไปทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นบ้าง เมื่อก่อนเราใช้ร่างกายเนี่ยล่วงหน้าหรือบริโภคล่วงหน้าในทุกอย่าง รวมถึงสุขภาพเราก็บริโภคล่วงหน้า วันนี้ที่เขามาทวงคืนคือสุขภาพไม่ดี เราเริ่มมีสติรู้ว่าควรทำอะไร เราก็เลยเปลี่ยนมุมมองคิดว่าทำเท่าที่เราทำได้ แล้วทำแบบมีคุณภาพ ลดขนาดความต้องการในชีวิตให้น้อยลง เลือกใช้ชีวิตให้มีคุณภาพขึ้น ความพอเพียงเนี่ยของแต่ละบุคคลไม่เหมือนกัน ส่วนของพี่เนี่ยพี่เลือกเหมาะกับตัวที่พี่ต้องการแบบมีเหตุมีผลเหมาะกับสถานการณ์ในครอบครัวของเรานะคะ ไม่เบียดเบียนสังคมมากนะคะ แล้วไม่เบียดเบียนตัวเองมาก ชีวิตน่าจะมีความสุขนะคะ